Where is it?
โดนัลด์ ทรัมป์ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันเดินขึ้นเวทีปราศรัยท่ามกลางเสียงต้อนรับอย่างล้นหลามของกลุ่มผู้สนับสนุนจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ทางการสหรัฐได้ตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อย่างแน่นหนาครับ เนื่องจากทรัมป์เคยตกเป็นเป้าหมายการลอบสังหารครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ความพยายามในการลอบสังหารครั้งนั้นทำให้ทรัมป์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่ใบหูข้างขวาขณะที่ผู้เข้าร่วมฟังการปราศรัยถูกลูกหลงเสียชีวิต1คนและได้รับบาดเจ็บ2คน อดีตผู้นำสหรัฐได้ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้ผู้เสียชีวิตจากความพยายามในการลอบสังหารและให้คำมั่นต่อกลุ่มผู้สนับสนุนในการคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ด้วย
Our movement to make America great again stands stronger, prouder, more united, more determined, and nearer to victory than ever before. We're going to make America great again. Going to win the election. Going to win the election. American car company in generations.
การหาเสียงที่เมืองบัตเลอร์รัฐเพนซิลเวเนียในครั้งนี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งเทสลาและ SpaceX ปรากฏตัวบนเวทีเคียงข้างทรัมป์ด้วย มาร์คได้เรียกร้องให้กลุ่มผู้สนับสนุนออกไป ใช้สิทธิ์ลงคะแนนให้ทรั
As you can see, I'm
มป์กันอย่างแข็งขัน
not just MAGA, I'm dark MAGA.
เนื่องจากทรัมป์จำเป็นจะต้อง คว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง
First of all, I want to say what an honor it is to be here.
เพื่อรักษารัฐธรรมนูญและประชาธิปไตยของสหรัฐ
And the true test of someone's President Trump must win to preserve the Constitution. He must win to preserve democracy in America. Yes. This is a must-win situation. Must win.
รายงานพิเศษของสำนักข่าวรอยเตอร์สเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาเปิดเผยว่ามาร์คได้ให้เงินทุนสนับสนุนองค์กรทางการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมอย่างลับๆมาตั้งแต่ปี 2022 นะครับ โดยเขาให้เงินบริจาคหลายล้านดอลลาร์สหรัฐในการเผยแพร่โฆษณาโจมตีรัฐบาล ก่อนที่จะประกาศสนับสนุนทรัมป์ลงสู้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยองค์กรทางการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีชื่อว่า Building America's Future มีรายรับเพิ่ม ขึ้นจาก 11 ล้าน
Is driving costs on everything from gas to groceries.
ดอลลาร์สหรัฐในปี 2021 เป็น 53 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ
Drugs or across our southern border.
ในปี
The U.S.
2023 ครับ
is facing a crisis at the border.
โดย Building America's Future ได้ผลิตคลิปวิดีโอ
But as chaos erupts, President Biden has his own priorities, banning menthol cigarettes, telling adults what they can and cannot do.
โจมตีรัฐบาล ของโจไบเดนมาโดยตลอด เพื่อขัดขวางไม่ให้แฮร์ริสสามารถคว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง
Instead of focusing on important issues, Biden's priority is
ในปีนี้ได้ นอกจากนี้มัสก์ก็ยังให้เงินทุนสนับสนุนหน่วยงานอเมริกา PAC มูลค่า 77 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อกระตุ้นให้กลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปลงคะแนนให้ทรัมป์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยครับ อดีตผู้นำสหรัฐยังเดินสายหาเสียงในเมืองจูโน่รัฐวิสคอนซินซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 รัฐสมรภูมิสำคัญหรือ swing state
From this mass migration invasion of murderers,
และให้คำมั่นในการปลดปล่อยรัฐวิสคอนซินให้รอดพ้นจากปัญหาผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วย
child predators, drug dealers, gang members, and today I make you this promise.
ครับ
I will liberate Wisconsin and our entire nation from this mass migration invasion of murderers, child predators, drug dealers, gang members, and thugs. Going to be liberated. Going to liberate.
ขณะที่แฮร์ริสก็เดินทางไปที่เมืองฟลินต์ในรัฐมิชิแกนเพื่อโกยเสียงสนับสนุนจากประชาชน แถมยังวิพากษ์วิจารณ์ความล้มเหลวของทรัมป์ในการสร้างงานในภาคอุตสาหกรรมด้วยครับ
Very tight race until the very end. This is going to be a very tight race until the very end. We are the underdog, and we know we have some hard work ahead. Do we believe in the
คุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าแฮร์ริสมักจะใช้คำว่ามวยรองหรือ underdog ในการปราศัยหาเสียง เพื่อให้กลุ่มผู้สนับสนุนไม่ชะล่าใจกับผลการสำรวจความคิดเห็นมากจนเกินไป สำหรับรัฐมิชิแกนถือเป็นรัฐสมรภูมิสำคัญในการเลือกตั้งประธานาธิบดีปีนี้ครับ เนื่องจากเมืองเดียบอร์นมีประชากรมุสลิมมากที่สุดในสหรัฐ และความขัดแย้งในตะวันออกกลางก็กลายเป็นตัวแปรสำคัญของการลงคะแนนด้วยหลังจากคนเชื้อสายอาหรับออกมารณรงค์ต่อต้านสงครามมาโดยตลอด
If Kamala wants my vote, I want her to take a hard stance against these forever wars. I want her to take a hard stance against giving Israel any more money, especially for military purposes. I want her to take a strong stance in supporting the Palestinian plight and in supporting their right to exist.